สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออแง่มุมดีๆ จากวรรณกรรมไทยเรื่องตามตะวันนะครับ โดยเฉพาะตอนที่ชื่อเป็นไทยความสุขจากใจสีเขียวของครูแฟงทศพลถนอมพงษ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ ตัวละครหลักคือเป็นไทยใช่ไหมคะ เด็กหนุ่มอายุ สิบหก
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่า เออ ความสุขของเขาเนี่ยมันเกิดจากการลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อส่วนรวม เพื่อสิ่งแวดล้อมได้ยังไง
เปิดเรื่องมาก็แบบเห็นภาพเลยนะคะ เป็นไทยกับพ่อแม่ขี่จักรยานเก็บขยะ
ใช่ เป็นภาพชีวิตประจำวันของครอบครัวเขาเลย แต่แต่ที่น่าสนใจคือท่าทีของเป็นไทยเอง
อืม ปกติงานเก็บขยะมันก็ดูเหนื่อยดูสกปรกใช่ไหมคะ
ครับ แต่เป็นไทยนี่กลับยิ้มแย้มนะ แล้วมองขยะพวกนั้น พวกขวดกระป๋อง เป็นเหมือนเอ่อสมบัติล้ำค่า
เหมือนเป็นแหล่งรายได้ของครอบครัวเขานะคะ
ใช่ใช่ แต่มันก็มีอะไรมากกว่านั้น คือเขามองโลกในมุมที่บวกมาก แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้หยุดแค่เรื่องหาเลี้ยงชีพด้วย
ถูกต้องค่ะ มันมีมิติเรื่องความผูกพันกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วย
ที่ชัดเจนขึ้นก็คือตอนเย็นใช่ไหมครับ ที่เขาเอ่อแอบไปพายเรือ
ใช่ค่ะ พายเรือไม้เก่าๆในคลอง ไปเก็บขยะอีกแล้ว แต่คราวนี้ไปคนเดียว
อันนี้แหละครับที่น่าสนใจมากทำไมต้องแอบไปแล้วไปทำไมอีก
ตรงนี้คือจุดสำคัญเลยค่ะ คือแรงจูงใจมันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ได้ทำเพื่อจะเอาขยะไปขายแล้ว
อ้าวแล้วทำเพื่ออะไรล่ะครับ
ในเรื่องบอกว่าเขาทำเพราะอยากเห็นผืนน้ำกลับมาใสสะอาดเหมือนในอดีตนะคะ มันมาจากใจล้วนๆเลย
โอ้โห จากความจำเป็นกลายเป็นความรักความผูกพันไปแล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วทำด้วยความสุขด้วยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระเลย มีผิวปากอารมณ์ดีด้วยซ้ำ
แล้วความคิดเขาก็ดีมากด้วยที่ว่าถ้าทุกคนช่วยกันคนละนิด คลองนี้ก็จะเป็นของเราทุกคน อืม เรียบง่าย แต่ส่งพลังนะ
จริงค่ะ เป็นความคิดเรื่องการมีส่วนร่วมที่เริ่มจากคนคนเดียวก่อน
แล้วผลเป็นไงครับ การที่เด็กคนนึงแอบไปทำอะไรแบบนี้คนเดียว
ก็น่าทึ่งอะค่ะ คือการกระทำของเขามันไม่ได้สูญเปล่าเลย ชาวบ้านแถวนั้นเริ่มสังเกตเห็น
อ๋อ เห็นว่ามีคนมาเก็บขยะในคลอง
เออ คลองมันสกปรกจริงๆ สุดท้ายก็เลยเกิดเป็นแบบการร่วมมือกันในชุมชนขึ้นมาจริงๆ
โห จากคนเดียวกลายเป็นพลังของชุมชนได้เลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนพิสูจน์ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เลยนะคะ
ที่ว่าความสุขที่แท้จริง คือการได้ทำในสิ่งที่รัก และการได้เห็นสิ่งที่เรารักสวยงามขึ้นทุกวัน
ถูกต้องค่ะ ความสุขของเป็นไทยไม่ใช่เงิน ไม่ใช่วัตถุ แต่คือการได้ลงมือทำแล้วก็เอ่อการได้เห็นคลองมันสะอาดขึ้นสวยขึ้นทุกวัน
อันนี้มันเชื่อมโยงกับอีกประโยคสำคัญในเรื่องเลยหรือเปล่าครับ ที่ว่าความสุขที่แท้จริง คือการได้ทำในสิ่งที่รัก และทำให้คนอื่นมีความสุข
ใช่เลยค่ะ เพราะการกระทำของเป็นไทยมันไม่ได้สร้างสุขให้แค่ตัวเอง แต่ยังส่งต่อไปถึงคนอื่นในชุมชนด้วย แล้วก็เอ่อดีต่อสิ่งแวดล้อมส่วนรวมด้วย
มันเป็นความสุขคนละแบบกับที่เราอาจจะคุ้นเคยกันเนาะที่มักจะผูกกับความสำเร็จส่วนตัว หรือการมีการได้
อืม อันนี้มันเป็นความสุขจากการให้ การมีส่วนร่วม การเชื่อมโยงกับสิ่งรอบข้างมากกว่าค่ะ
สรุปแล้วเรื่องของเพนไทยเนี่ยก็แสดงให้เห็นชัดเลยนะครับว่า การกระทำเล็กๆเนี่ยถ้ามันมาจากใจจากความรักความใส่ใจจริง
ค่ะ มันสร้างความสุขที่แท้จริงได้
ๆ แล้วก็ยังส่งผลกระทบดีๆ ออกไปได้กว้างกว่าที่เราคิดอีกนะ
เป็นความสุขที่แบบลึกซึ้งนะคะ ไม่ฉาบฉวย เกิดจากการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บางอย่างมันดีขึ้น สวยงามขึ้น
ครับผมก็น่าสนใจมากๆเลยครับเรื่องนี้เอ่อก่อนจะจบกันไป ผมว่ามีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจให้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
คือจากเรื่องของเพนไทยเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงว่า เอ๊ะ ในชีวิตประจำวันของเราล่ะ มีการกระทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ บ้างไหม ที่เราอาจจะเริ่มทำได้ อาจจะเริ่มจากความชอบส่วนตัว หรือความใส่ใจเล็กๆ ของเราเองนี่แหละ
อืม ที่นอกเหนือจากจะทำให้เรามีความสุขแล้ว
ใช่ครับ แล้วมันยังอาจจะช่วยให้สิ่งรอบตัวเรา หรือพื้นที่ที่เราใช้ร่วมกับคนอื่นเนี่ย มันสวยงามขึ้นในแบบของเราได้บ้าง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง